หนุ่มๆ เคยหลงรักเธอจาก Our Little Sister ปีนี้สาวน้อยสุดน่ารักคนนี้ฮิโรเสะซึสึจะกลับมาขโมยหัวใจหนุ่มๆ ใน Let's Go Jets เรื่องราวของ ยี่สิบสี่ สาวน้องใหม่แห่งชมรมเชียร์ทีม Jets ที่บางคนก็อ้วน บางคนก็เนิร์ด แถมบางคนยังเป็นได้แค่คนที่รักเขาข้างเดียว โทโมนากะ ฮิคาริ รับบทโดยฮิโรเสะ ซึสึ สาวน้อยแสนสดใสที่ตัดสินใจสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายจังหวัดฟุคุอิ เป้าหมายเพื่อให้ได้อยู่ใกล้กับเพื่อนสมัยเด็กที่เธอแอบปลื้มโคสุเกะ ฮิคาริรู้มาว่าโคสุเกะชอบผู้หญิงที่มุ่งมั่นและรักกีฬา เธอจึงตัดสินใจสมัครเข้าชมรมเชียร์ แต่ทว่าสิ่งที่รอเธออยู่นั้นกลับเป็นโค้ชจอมโหดที่ลั่นกฎเหล็กของชมรมว่าทุกคนห้ามออกจากชมรมและห้ามมีความรักเด็ดขาด ซึ่งนอกจากความสดใสของสาวสวยทั้ง ยี่สิบสี่ คนที่รวมกันฝึกซ้อมและเต้นเชียร์กันจริงๆ เราจะได้เห็นความมุ่งมั่นและความเกรียนของเด็กๆนักแสดงรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับความน่ารักแบบคาดไม่ถึง รวมด้วยหนุ่มหล่อแมคเคนยูนักแสดงดาวรุ่งแห่งปีของญี่ปุ่นที่มาพร้อมกับเสน่ห์ที่จะทำให้สาวๆหลงรัก
チアダンス部は元のバトン同好会に戻します。
私らアメリカで優勝します。
Let's go Jets เชียร์ girl เชียร์เธอ สิบห้า มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์